เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ยังไม่คลี่คลาย ทางโรงเรียนบ้านสร้างแซ่งวังถั่ว จึงได้ปฏิบัติตาม 6 มาตรการหลัก ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับสถานศึกษาดังนี้ 1. โรงเรียนมีมาตรการคัดกรอง วัดไข้ และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษา โดยการวัดไข้นั้น หากมีอุณหภูมิเกิน 37.5 องศาเซลเซียส ก็จะไม่อนุญาตให้เข้าโรงเรียน และจะติดต่อให้ผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้านทันที 2. ครูและนักเรียนต้องสวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน 3. จัดจุดล้างมือหรือเจลแอลกอฮอล์อย่างพอเพียง มีจุดบริการเจลล้างมือไว้บริการตามจุดต่างๆ รวมถึงในห้องเรียนและห้องปฏิบัติการทุกห้อง 4. จัดระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร การจัดโต๊ะเรียนในห้องเรียนจะจัดให้นักเรียนนั่งแบบโต๊ะเดี่ยว และมีการกำหนดจุดว่าตำแหน่งไหนสามารถยืนหรือเดินได้ 5. ทำความสะอาดห้องเรียน พื้นผิวสัมผัสร่วม เช่น โต๊ะ เก้าอี้ และเปิดหน้าต่างประตู เพื่อระบายอากาศ ทำให้อากาศถ่ายเทได้อย่างสะดวก 6. ไม่จัดกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคระบาดโควิด -19 การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านสร้างแซ่งวังถั่ว ในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนจะมาเรียนทุกวันตามปกติ โดยทางโรงเรียนจะจัดห้องเรียนตามมาตรการเว้นระยะห่างของกรมควบคุมโรค มีการจัดบอร์ดป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด -19 และวิธีป้องกัน ภายในบริเวณโรงเรียนและในห้องเรียน ขอขอบคุณ บุคลากร หน่วยงาน องค์กรทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมดูแลและสนับสนุน มาตรการป้องกันโควิด -19 โรงเรียนบ้านสร้างแซ่งวังถั่ว ขอขอบคุณครับ